ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีเดือนเมษายนนะครับ อากาศก็ร้อนหลายครับผม ครับผม มื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงภูไทบ้านคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหน่อไม้กิมซุงนะครับ ปลูกได้ 1 ปีแล้วครับผม ตอนนี้ก็ให้หน่อมาแล้วครับ ปีที่แล้วนี่ก็ให้สองหน่อครับผม ปีที่แล้วก็ได้สองหน่อนะครับเนี่ย นะครับ ครับผม ปีที่แล้วก็ได้สองหน่อ อันนี้ต้นแม่เขาเนาะครับนี่ อันนี้ตัดเอากิ่งมาปลูกเลยครับผม นี่ ตัดเอากิ่งมันมาแล้วก็มาปลูกเลยครับผม ปีที่แล้วก็ได้สองหน่อนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ได้สองหน่อครับผม ปีนี้ก็ออกอีกสองหน่อแล้วครับ นะครับผม ครับ ครับ ยังบ่ทันได้กินครับผม เพราะว่า รอให้เขาได้อยากสี่ลำครับผม เป็นต้นแม่นะครับ เป็นต้นแม่นะครับ นะครับผม หน่อใหญ่ครับ หน่อใหญ่ครับผม อันนี้หดน้ำเอานะครับ ใส่น้ำหดเถอะครับ ฝนยังบ่ตกครับผม อันนี้ก็เอาน้ำหดใส่ดินครับผม ปีนี้ได้สองหน่อแล้วครับผม หน่อใหญ่ครับผม หน่อใหญ่ครับ หน่องามครับผม อันนี้ก็สิได้ไว้เป็นต้นแม่ต่อไปครับผม นะครับ ปีที่แล้วก็สองหน่อครับ ปีนี้เบิ่งก่อนครับ อันนี้เพิ่งยังบ่เข้าหน้าฝนเลยนะครับ อันนี้ได้สองหน่อแล้วครับผม ออกมาสองหน่อแล้วครับ หน่ออ้วนดีครับ สมบูรณ์ครับ ใหญ่ครับผม ครับ ครับผม ครับ ปลูกเมื่อปีที่แล้วครับผมปลูกประมาณ ปีที่แล้วครับผมเพราะว่า ใส่ ต้นตอที่ตัดออกมาจากต้นเลยครับแล้วก็มาช้ำไว้เลยครับผม ก็ได้สองหน่อครับเป็นต้นแม่เขาครับผม นะครับ ตัดกิ่งออกให้เบิดครับผมเพราะว่าต้นเขาจะได้ เวลาออกหน่อนี่หน่อมันสิใหญ่ครับผม ถ้ากิ่งหลายๆเนี่ยครับมันแย่งอาหารครับผมเฮ็ดให้ หน่อไม้เนี่ยนะครับผมบ่ใหญ่บ่อ้วนนะครับ ครับผมอีกอย่างหนึ่งครับเฮ็ดให้ กอไผ่กิมซุงนี่มันบ่รกนะครับ ครับผม อันนี้ผมคอยตัดอยู่เรื่อยเลยครับกิ่งมันบ่ให้มีกิ่งครับผม ตัดกิ่งออกตลอดเลยครับผม กิ่งแตกมาก็ตัดออกกิ่งแตกมาก็ตัดออกครับผม เฮ็ดให้ลำต้นมันตรงนะครับ ลำต้นมันบ่คดนะครับ ครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับผมเพราะว่า ตั้งแต่เดือนเมษามานี่ก็ งานหลายเนาะครับก็เลย อีกอย่างหนึ่งก็จัก สิถ่ายหยังให้เบิ่งนะครับเพราะว่ามันร้อนหลายก็ยังอันใดก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่ครับผมก็เลยยังบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งครับผมพอดีว่า หน่อไม้เนี่ยครับ มันออกมาครับผมออกมาสองหน่อแล้วก็หน่อใหญ่พร้อมครับผมนี่ครับ ครับ อันนี้หน่อไม้นี่ใส่น้ำหดเอาครับผมใส่น้ำหดซุมื้อซุมื้อแหละครับผม เขาก็ให้หน่ออยู่ครับเพราะว่าหน่อไม้นี่มันมักน้ำเนาะครับถ้าได้น้ำเขาก็สิออกหน่อให้เรื่อยๆครับผม แล้วก็หน่ออ้วนหน่อใหญ่ดีครับผม ครับผม อันนี้ก็คือหน่อไม้จิมซุงนะครับหน่อไม้จิมซุงครับผม ปลูกได้ นี่เข้าปีที่2แล้วครับผม ปลูกมาปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็ได้2หน่อครับ2หน่อ2ต้นครับผมนี่ครับ กับ ต้นอันนี้ต้นแม่เขานะครับต้นแรกๆเลยครับต้นน้อยๆนะครับผม ปีนี้ก็ได้2ต้นอันนี้ก็เสียไว้เป็นต้นแม่ต่อไปนะครับเพื่อให้เขาได้แตกหน่อครับผม ก็เสียบ่ไว้หลายดอกครับผมหน่อไม้กิมซุงนี่ก็เขาบ่ค่อยให้เอาไว้หลายครับผมถ้าเอาไว้หลายนี่ ก่อมันหกครับผมมันเฮ็ดให้ หน่อไม้บ่ใหญ่นะครับ เขาเอาไว้ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละครับผม ครับผมจังไดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับพบกันในคลิปใหม่นะครับ